โอ้ย
เจน เจนจ้า ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่ง เขาก็บ่ได้บอกตัวดอก <laughs> ทุจ้าก่อนลูก ทุจ้า ตาย
หักคอ
หมาบ่ขูดคางแม่ใบนะ
หักคอก็
หืม
เลือดในยาใช่
เมียงโดนเนี่ย
มีแทง
ไปเฮ็ดจังได๋
อ้าว ว่าสิขูดขนในมือนี้เลย
มึงอย่าไปหาขูดได้ขนหน้านะ ไม่ใช่ไปขูดขนหน้า
เอานั่นแล้วเราออกคักๆ มาดึงซิว ซิวเสียนนะ ออกคัก
เพิ่นบ่ได้ให้โลก อันเพิ่นบ่ได้ขูดได้ขนหน้า เพราะว่ามันเป็นขนแหละที่แบบว่าปกป้องขี้ฝุ่นในเวลา เห็นบ่ มันสิค้างอยู่ในขนเฮา
สบายดี
รถไปช่างคน
สบายดี
โอ้
นั่งกินนมกินดีๆ นะตี้ ขี่คอขี่ว่าอยู่
ทั้งขี่ทั้งโคมอยู่ติ
ไม่
สบายดี ทูจ้า
ไม่
อ่ะ สบายดีก่อน สบายดีก่อน
นะ นอนเบิ่งโทรศัพท์สิละไป นอนกดเบิ่งโทรศัพท์ อีวาดมา จักมันหยังแล้ว แม่มันละเอาน้ำมัน เอาโทรศัพท์ยังมาให้ข่อยเบิ่ง หันมาตบแตกเปี้ยโลด มือสีหนักจ้า อ่ะ บ่ยอมเสียเปรียบเด้ บ่ยอมขอโทษเด้ บ่อยขอโทษมันไล่กูอีก
ป้าเด็ดยาวเลยนี่
ไปโลดมันวะ
ไปเด็ด
ไปเล่นนำน้องเจนนี่โลดมันวะ
เนี่ยไปโลดนี่กะ เสือเพิ่นจะกินหยังบ่มาติดเสือ
ไปเวียกโลดมันน่ะ เวียกอันเล่นนำน้องเจนนี่โลดมันน่ะ
ส่งมาติ้งติ้งโดยสาธุ
อยู่ซื่อๆ นะอันกินนั่น หืม บ่
แม่น้องแม่เอ้ย
หืม
แม่น้อง สบายดี
ทูจ้าแล้ว ทูจ้าแล้ว
จ้า
ทูจ้า ทูจ้าแล้ว
จะได้ก็เอาอันปลาซิ่งมาตีอันนี้ ตีแตงนี่
บ่ แตงแตงแตง ตื่น
กินนี่เพิ่นเห็นนอน นอนกินนมมือควงไปควงมาตกเลยกะไห้ก็ตาย บ่ พอคนเธอสิมา
บ่
ไปเธอกันเนาะ เด็กเพิ่นก็นอน
มันมาตก
มันเห็ดตก
เห็ดอันนั้นนะตก
มือ
แล้วมันตื่น
ควงไป เออ
ตื่นบ่
หมอชิโน่เลย
บ่ ตื่นบ่ ตู้แหวนเราสิมาพี่บ่เลย
เสีย
บ่ เนี่ย หยังคือโทรให้แม่อ้วนมานอนเป็นหมู่อีก ย้านผีบ่
ย้านผีเหรอ
เฮ้ย
ย้านผียามมื้อเช้าสิดอก หมู่สิไปป่าเหรอ
คนนอนนำบักหลายไก่
บ่มีเหี้ย มื้ออื่นไปน้องนี่เนาะ มื้ออื่นนี่ไปเอาคอนมีตู้มา แต่เช้าๆแต่ผู้ว่าสิเช้าซำใดแหละมีแต่ใส่ เบื่อยใส่เตื้อยซับ
สายชึ่งนั่นดิ
เบื่อไม่ตู้วัด
ข่อยยังขึ้นยากอยู่
บาสิมามื้อนี้แบบทนทางหมอบ่ให้มา
หมอยังบ่ให้มา
มันใส่ยาอีกก้อนแบบมื้ออื่นเช้าฟังมื้ออื่นเช้าอีกเนาะ
ตื่นเช้าก็จัก ใส่ใจเฮาเขาเยอะ
อย่างหน่อย 6 โมงน่ะให้มีตู้ฮอนเรือนใครอยู่
อืม
เฮาเอาต่อออกแต่พุ่นน่ะ5 โมง5 โมงครึ่งเนาะ
อืม
พอแล่นมาจาก สวรรค์มาหาบ้านได้ก็ประมาณชั่วโมงนึง
บ่ผู้เอามีตู้มากก็ใจเย็นครับ เคยเห็นอยู่นะ
บ่แนวเราไปแต่ฮ้อนเฮ็ดฮ้อนแนวให้ฮ้อนก็บ่ฮ้อนได้
อืม อืม
สลับกันนะ
ใจเย็นครับซึ่งครับ
ทั้งบอดี้เพิ่นทั้งเอาดี้แบบ อย่าไปยากทั้งมีน้ำเพิ่มอีกหน่อยเนาะทั้งมีน้ำเพิ่มก็ไปดูดยังออกอีก
อืม เราแท่ง ดูดอันนอนบ่อยนอนโรงพยาบาลบ่
ข้อยก็ยันนอนยันใส่น้ำเกลือจะยันน้ำเมื่อย
ละเมอที่เราจอยเนาะ
มันคนจอยเถื่อแบบยังเลือดตกเนาะ
เราบ่มีแห้ง
ตกเลือดนะเพราะงี้
อืม
คนจอยซับ
อืม
คือว่าแล้วแบบว่าเราต้องถือมาแบบนั้นเนาะ
อืม
จนแบบไม่แต่ส่วนไหนอันดูดอยากก่อนอย่างเสีย
นก หลาย
แรกเรากัดอัน ได้มาเลยก็ตายนะ
อืม คนแรกแล้วบ่ที่ตาย คนที่สองเลยค่ะ
คนที่สองกันนี่นะ
นี่บ่
แต่พูดว่าพูดมาสามีเขาก็ว่า
เน่เน่ เน่เน่นี่ก็ตอนนั้นคือได้ยินว่า เขาอันสับอันเขาอัน แม่บุญหลายนี่บ่แม่นบ่รับเป็นลูก เนาะ ตอนนั้นเนาะ เราจังได้เน่ๆไหมเนาะ
นั่นแบบ อย่างไรนะเราแบบ มีเนี่ยแบบจังเลย
จะเห็นว่าเราแพ้บ่ตอนนั้นหรือว่าอิหยังแหละคือได้ยินว่าเขาแม่บุญหลายนี่รับเป็นลูกว่ะ ไปอันนั้นเอาลีใดไปเฮ็ดเอาใด เน่ๆนี่
เพราะว่า ทางนี่กะทางเมียทางแม่ยุริกะไม่แต่ เอาลี่เลยรถใหญ่กันเนาะทางโมเชียนไปสินาบัดนี้
อืม ผู้เดียว เขาสิลงมาเดี๋ยว
แต่ว่าทางผัวเราก็จะไม่ได้ไม่คิด
เราลงมามื้อนี้แล้วว่าผัวเรา ลงเธอมาลงมามื้อนี้ก็ว่าสิละ
จะเรียนทางใดแน่แล้วโอ้ยเอาว่า
เมียมันคือแบบมาหุ่มพึกเนาะ
อืม
เป็นทุกครอบครัวนะ บ่เป็นหนึ่งก็เป็นอันหนึ่งโอ้ยสาธุ อยู่ดีไม่แห้งเลยเด้อ มีหยังลูก อยู่ดีมีแห้งเนี่ยข่อยยังบ่มีครอบครัวอยู่ ข่อยอยู่ดีมีแห้ง <laughs> ข่อยบ่มีครอบครัว สาธุเนาะ ข่อยอยู่ดีมีแห้งก็สิไปเบิ่งหมู่ดอก
ยังหน่อยน้อยกัน
ข่ อยยังยากข่อยยังบ่มีครอบครัวนี่
ว่าอายุวันละฮอด100 ปีบัด100 ปีลูกเต้าสิรำคาญอย่างหายอีก
บ่อยู่ดอกฮอด100
กัน
ปีนี่
เช็ดขี้เช็ดเหนียวอีกได้ว่า 100 ปีก็ยังแบบยังหนุ่มยังหน่อยยังสำนียังไข่อยู่เลยเนาะเว้ย
บ่เอาหรอก
มันมีอยู่บ่พี่น้อง
นอนฝันนะ <laughs> นอนเอานอนฝันเอาเด้อ
มีกินกินยังแบบว่ากินได้แบบเป็นอมตะนะ
เพิ่น
บ่เฒ่าบ่แก่บ่หนุ่มบ่น้อยพอดีงามบ่ต่อยอยู่นะบ่ก้อยบ่แก้วอยู่นะ
บ่ก้อยไปสิ
เออเออเออ
บ่ก้อยตีแม่ใบตีแม่ใบแม่ใบอย่าอาปตาตีแม่ใบพุ่นตีแม่อ้วนยังตีแม่ใบพุ่น
เออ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 
ตีแม่ใบ
ไม่อ้วนว่าไม่ไหวเนาะ
ตีแม่ใบเอ้ยตี
ใช่เสียงมาพีเสียงมาพีเลย เฮ้ยดูเฮ้ยเสียงมาพีนะ เสียงมาเลยดู
ตีแม่ใบไว้ตีแม่ใบไว้
เสียงมาพีมาพี ให้ห้องนั่งนั่งนั่ง
มาฮ้อนมาฮ้อน
ใช่ใช่มาด้
เฮ็ดได้
เฮ็ดได้ไหม ดูอุ้ยมาด้
<laughs> ตื่น
เฮ็ดด้วย บ่แม่นอาปาก เสียงมันน่ะเสียงมันไปใช้เสียงมันน่ะเฮ้ยอะไร เฮ็ดพี่ดอกอะไรเฮ็ดอะไรพี่ดอก
เฮ็ดได้
ใช่บ่สิ เฮ็ดให้
ให้ได้ค่ะ เจนนี่ให้ได้ค่ะ
แบบ
ตีแม่ใบดูตีแม่ใบพูมาตีแม่ยังเจ็บนี่ มือนักนี่
จะให้ตาวันให้ตาวันนะ
ตะวันตะวัน
บ่มีสาขาเนาะ
ปิ้งปิ้งเห็นยังเสือค่ะ
พ่อให้ลูกกิน เคยได้อยู่ผืนหนึ่งกินมันน้อยพวก
บ่
มันเปียก
จับบ่ลอยผ่าขนอกขนูเธอ มันเก่าๆแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อ
เบิ้ง
เอาครึ่งครึ่งกลางมาอีกแล้วเอา
เอาเงินขึ้นที่
ไปเพื่อน
เย้
เร็ว
ไป
เดี๋ยวนะ
มาเลยนะ
<laughs> เห็นนอนเฉย แข่งดูจักลูกเลย มาหน่อยลูกมาหน่อย
นอนถามไอ้ตู้ได้นะ นอนถามไอ้ตู้เด้อ
แม่ตู้ยังบอกจากโรงพยาบาลพ่อแม่พี่น้องไอ้บ่อื่นพุ่นแหละเนาะ จักโมงยังบ่ฮู้คือกัน ยังคิดยากอยู่เด่น
ต้องรอหมออนุญาตอีกเลย
แม่นต้องแบบว่า
มันใส่ยายังแบบขาเสื้ออันเรียบร้อยก่อนเพิ่งเธอแบบแม่นอยู่ว่าขาเสื้อแต่แบบนี้ขาบ่ฮอดกำหนดที่เพิ่นเฮ็ดให้นะ
บ่แม่นว่าอัน
ก็บ่ได้อีกได้แบบ
มาได้ไหม
ว่าบ่เศร้าอีกได้ค่ะ
อุ้ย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 ไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว
เจน เจนเอ้ย
เบิ่งนะเบิ่งเด้อว่ามันสิกลับมาบ่ ทะลุกระจกมาแล้วเนาะ
อุ้ย ยานเอามาแม่เลยนี่เอามาแม่เลยเอามาแม่เลยนี่ เอามาแม่เลยเอามาแม่เลย
ใช่ลูก
มานี่
เฮ้ย
ทิมลงทิมทิมลง มาย่านนะ ไม่เป็นไร ย่านย่านนะ
อุ้ยอย่าดิอุ้ย
ใช่ ตีแม่ใบผู้แม่ใบเฮ็ดนะ ตีแม่ใบ แม่ใบได้เฮ็ดบ่แม่นแม่อ้วนได้เอาไปสิตีแม่อ้วนช่างแม่ใบเฮ็ด แม่ใบเป็นคนเฮ็ด
แค่นี้ กระดงกระเด้มกระเบิดเลยเนาะ
อย่าเฮ้อ แม่ใบเฮ็ดได้บ่แม่นแม่อ้วนได้ ทานั่งขึ้น เด็กน้อยกินได้ลูกเอ้ยนะ หงายหลังแล้ว เข้ามาจับดี
ไม่ใบกินใช่หามันกินแล้ว
เอากันนั่นแหละจังหวะนะเด็กน้อยกินนะ
อ้วนยำแดงเนาะ เอากระดานนี้มาตักขายนะ เลือกขายนะ
เห็นบ่ลูก หาเงินเฮ็ดหยัง
เลขเกียรติเอาเลย 84 26
88เลขหยังเฮ้ย
เลขกระต่ายเออเด้เออนั่นนะ
ชื่อเลขกระต่ายบ่
ตายด้วยดินวะ
เออกินเลยกินเลย
88ตายด้วยดิน กระต่ายเนาะ 77อะแมนดิน เลขลาว
99เลยค่ะ
77อะแมนดินเออแมนแล้วกระต่ายวนเลย88
สว่างเลยใครอยู่เริ่มมันเริ่มสว่าง
เริ่มแจ้งแล้ว
99แม่นกระเบื้อ
อยู่ซื่อๆในกว่า
อุ้ยฉันชื่อ
เทวดาเอ้ย
เนาะว่า
เราก็เว้าอยู่ว่าแมงกระเบื้อนะเฮ้ยเนาะมื้อนั้นเนาะเลขแมงกระเบื้อเอาแบบบ่ได้เอาบ่นำ
เอาบนเอาบนน้ำ
เราก็ว่าเลขแมงกระเบื้อเราว่ะ
เอารุดลงหน่อยหนึง
ก็เลขแมงกระเบื้อออก
สองเด้งเลยฉันนะ
ดิเฮ้ย
เอา
ไว้ได้เลย
เออด้วยเลย ถือ20,000กีบ
ปังซิเวตี้
ป๊าบบักซิบ
อันชื่อ19อะไรก็ชื่อหนึ่งอันชื่อ58
แล้วก็เลขแมงกระเบื้อกับเลขอย่างนะเงิน
เอา58
แมงกระเบื้อกับอย่างนะระวัง เสืออีแหละเนาะบ่แม่นสิงเสืออีแหละ สิงบ่แม่นสิงนะเสือ บ่แม่นท่าเพิ่นนั่ง <laughs> ถุงขนมเจ้าแหละลูกเอ้ย โอ้โอ้โอ้ อย่าดื้อนะ <laughs>
เออเคยเห็นโทรมา
จอมยุทธ
แล้วเห็นใจหนึ่งบ่ได้หา
แป้งนี่คือแซมซังแต่เมื่อกี้เนี่ยอ้วน
เลยนางกินขนมฮะ
ยังบ่ได้แป้วอยู่เลย
มาได้อยู่บ่
บอกมาพี่ การบ่เปลว
ว่ากลับเดือนเราก็
เอา มึงบริทามึงเอาไว้ยังกระเบิดอายุตัวแต่บักเหิงพังกว่าเว้านะ
เอาทาเฉพาะเฮาไปข้างนอกสิเนาะอยู่เพื่อนสิได้น่ะหน้าตาบ่ได้ทาแป้งทาครีม
มันเบิดอายุหาจังไง
ว่าอู้ยจงได้จงดีได้สู
อยากตัดด้วยเนาะ
จะจุ้ยเลย
โอ้ยจุยตุยอะไรฮะ โอ้ยกอดเนี่ย
อาใส่เล็บอันเจลเจลเกินอันนี้
กอดแม่ถ้าเล็บแบบที่มันกับบไหวได้
เนาะ
แน่ทั่วไปแล้วนี่โซฟาน่ะ กวด อุ้ย ยังน้ำยังอันนั้นน่ะ เด็กก็มื้นน่ะนะ น้ำมาเงินกินกินนี่จ้ะ <laughs> ไปห้องจะพัดลมแล้วแหละ นี่ มักชมก็บักไงอันนี้ไม่ใช่
ป่าด้วยเจมส์สมไม่ตุวัน
<laughs> ว้าว
สมไม่ตุวันฝากมาให้บีบี้เมื่อนั้นเลย
นานนาน ร้อนมาก่อนตี
เฮ้ย เฮ้า
<laughs> น้องจะพัดลมเลย มานั่งกินมานั่งกิน มาพี่ เอ้ยมาพี่ มาพี่ มานะแม่
ป้าบอกซิอุ้ยอยู่
เอ้ย ห้องเชียว
นิ้วมือเด้อ
<laughs> จึงอย่างมันได้อยู่ไกล
ว้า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 เฮ้ยว้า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 
กินช่อยเอาเงินดอกกินช่อยเอาเงินดอกขนมปังนะเดี๋ยวกินเห็นวัดจ้ะบอกให้แม่ใบพุ่น ป้อนแม่ใบ
บ่แม่ลดน้ำหนักอยู่แม่บ่กินแป้ง
ไม่งดแป้งดิ
แม่งดแป้งดิ
หากับบ่ได้เท้าดิ
งดแป้งหน้าก็บ่ได้ทา
งดแป้งงดแป้ง
ติดเชื้อแม่นี่นะ เออ
งดแป้งงดแป้ง เจ้าก็งดได้แล้วนุ่มน่ะ
มีแพ็กปลาได้ไหม
บ่ งดแท้ จอมยุดจอมขี้ดื้อนี่กลัวอีก
ตามคำเบิดอยู่แล้วสองแพ็ค
มึงว่ากินนมลานตีนนั่นสิใช่ปากแม่พี่
เมื่อคืนนี่แหละข่อยนอนนี่หนาวหนาวพี่นาง ใช่ นี่ หนาวผ่าจิกหัวจิกตีนว่ายกตองอยู่
เป็นเสียงคือหนาวแท้
เฮ็ดอะไรก็นอนบ่หลับบ่ไปไปนอนน้ำป่าไปผมละ
บ่
โอ้เชื่อเนาะ
จอมยุดนอนใช่จ้ะ
นอนฮะ
นั่นไหน
มันเข้าไปนอนห้องบ่
เจ้าหน่อยหนึงพอดีพอดีวะ
ว่าเจ้ายุทธเขาไปนอนห้องว่า
3 โมงเช้าได้ก่อนนอนน่ะคืนนี้นะ
เขาไปนอนห้องโทรให้หมู่มานอนเป็นหมู่เฮ้ย
เจ็บท้องนั้น เที่ยวดูว่าตอนนึงนั้นข่อยเบิ่งบ่ายโมงโดดข่อยขี้จ้านในปุ๊บว่าไปป้า
เนาะเด่นเนาะ
ป้า เจ็บท้องไว้สิว่า พาเข้าห้องน้ำเนี่ย <laughs> เห็นโก โกก็ให้แล่นผู้เดียว
ยังกี่เยียว่า
ฝนมันตกเนาะจ้า จ้าก็
แห้งเลย
อืม
เข้าห้องน้ำเปิดไฟตัวนั้นก็บ่ได้อีกเข้าห้องใต้พี่
เอาตัวเดือนเป็นไง
ป้าเจ็บดีโดเลยเนี่ย
ก็ต้องคมลงลึก
เจ็บดีโดเลยเจ็บท้องนะเจ็บ
อืม
คุยคุยว่านอนกับนั่งชี้เชือกบ่ได้จุยจุยมาเลี้ยงไป
ไปตามมากล้วยกับมะขามใช้กันได้ว่าไปกินสอืงคนเพิ่น
อ ม
กล้วยหมักขามหมักนาวอ่ะ
อืมเพิ่นกินตำนั่นแล้ว
นี่เขาไม่ได้กินเลยพี่นาคืนนี้เขาเจ็บท้องเขาไม่ได้กินเลย
อืม
อืม
ใส่ แล้วรถของที่แจ้งพี่ได้ป้าเวนหายาส่งน้องมาให้ข่อยกินในไข่เนบอ่ะ
อืม
สุดเลย
แต่จริงยาแค่นี้ขับกับต้นดานนะกะ
ตุ๊ด
กับสีสีเขาเอาอันนี้สีอะไรนะ
อืม
มุนนะ อืมเดี๋ยวมันจะขี้ได้เลย
เช้านี้ข่อยตื่นมาหัวข่อยได้
โอ้ ยันหัวเสียบลงผม
ปูเสื้อสองเครือเลยพี่นะ
อืม
ข่อยเครือหนึ่งแล้วเครือหนึ่งได้สองผืนได้
อืม
ข่อยตื่นมาตีนข่อยปุ๊บไปกาดได้มาใกล้ช่วงน้ำบานแล้ว
โอ้ยเนาะบ่ได้นอนแล้วเนาะ
เพื่อ
แล้วตื่นมา
ใช่เอาเบิ่ง
เงินมึงเห็นยังไงเลยวะ ฉันมึงปุ๊บปุ๊บเฮ้ยย่อแขกทำ
เจนพวกแน่เงินนะเกือบเรา
อยู่กลางบนนอนนะผมได้ตีนนะได้
จะ หูว่าเขาหัวหยัง หูว่าเขาหัวหยัง
ตีนข่อยอยู่กลางบนนอนนะผมได้ข่อยชนมือมาแล้วเราหัวได้ว่าไงเราหัวได้มันเห็นได้
หูบ่ ดีแต่ตีลูกกาเราฝากแล้วเนาะ เอาเงินเถอะ
ตีนอยู่กลางบนนอนนะผมว่า
แล้วครีมนั่นได้เนาะ
ทบมาไว้หัวขาด
ครีมแม่หน้าได้เนาะ
คิดไม่ทินเนาะ ว่าเจน
ยังอันนี้วะ
เจนเนี่ยค่ะตีนใกล้ปากแล้วว่าเจนนะบอให้แม่ใบผู้กิน แม่นไม่อ้วนสิอยาก
ไม่อ้วนเราอยากไม่อ้วนไป
บอ
ขนาดทบหากันนอนได้ขนาดหากันนอน
โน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  เอาเจ้ากินเลยหานพอดีตัวยังบ่อยาก ลูกสาวนี่
อ่ะจุ๊บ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 
เอาจุ๊บไปจุ๊บเอาเงินนะ เอ้ยจุ๊บไปฉันบ่ชา มันบ่แม่นจุ๊บอันนั้นมันจุ๊บอันนั้นน่ะ มือแทงจุ๊บโลด แล้วมันก็สิกัดมือเพิ่นเอาเอา เอาเอาเอา ทูจ้าก่อน ทูจ้าแล้วนี่นะบ่ได้ทูจ้าเลยนี่ทูจ้าแล้ว อ้ามึงเนี่ยไปไปไป มันปัดมือกูนะ มือสองมือมันจิ้มมันดัง เจนเจนเจน สบายดี
สบายดีก่อนลูกสบายดีก่อน
ลงมือลงมือ
สบายเด้อ สบายดีแล้วสบายดีก่อน
ป้าป้าไปป้าป้า
สบายดี สบายดีก่อนสบายดีก่อนสบายดีงาม
สบายดีตลาดป้าก็
มาเนี่ย อ่ะสบายดีงามเด้อลูกสบายดีป้าลุงเด้อ ไว้บุกแนบุกแนบุกแนมือมานะ อ๋อลูกกระตาเงินออกได้หาจังไหนฮะเออยิก เอาเงินให้เลย ได้ไปยิกเอาเงินน่ะ ยิ้มหวาน เออบ่ต้องแลบลิ้นมา กินบ่รสขนมเจ้าน่ะ กิน
เจน
บ่ต้องเอามาให้กัดกิน ฮึฮึฮึเพิ่นน่ะ น่ะน่ะเอาเงินตี ขึ้นมายังนี่
คือนั่นก็ในเนาะจะบอก
ขึ้นมายัง
พ่อใช้บอกก็ได้
มาคายเสือแม่อีก
เอ้ยเราไปซื้อทองทองแท่ง
แม่มันใช่เสือเธอนะ ไปเลยนะ
อืม ซื้อทองแท่งอู้สะอ่อนเงินเพิ่นได้นะเว้ยเป็นมัดเป็นมัดอยู่
ซื้อทองเก็บไว้
ถือกับอู
ใครมีเงิน้
ตะแพงซ้ำเนาะ
ป่ะโอเคสปาลุงในคลิปนี้เราก็สิขอโตวไปแล้วพี่เนาะ
เงินแล้ว
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเอาไปมาเรากินแต่นุ่มมันนี่
ฉันกับแม่บอกเพื่อนเล่าน้ำนี่นะ
สบายดีและสวัสดีบัดจุกุทุกคนนี่ยังอันนั้นน่ะ
ใช่ล่ะ
โอเค
ไปนะ
ข่อยมือฉันกับแม่บอกเพื่อนเล่าน้ำจิตกันว่าเพื่อนเล่าอยู่เพื่อน
เออเดี๋ยวก็ว่าอีกแล้วดิ ลืมเลยได้ฮะ
ไปเด้อเฮ้ยเอ้ยสบายดีเด้
สบายดี
อ
สบายเกิน
สบายเกินพุ่นน่ะทั้งนั้นกะ สบายดีอันนี้อันนี้เด้อค่ะแข็งแรง
อ่ะลูกอ่ะอยากดูอ่ะ อยากดูก็ลูกไปได้ปะนี่เอ้าร่มทับสันไปจ้ะ
ลมสับสัน